สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะพาพยายามไต่ขึ้นมาส2นะไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าไอดีนี้เคยขึ้น มาส3ไปหรือยังนะแต่คิดว่าเคยไปแล้วนะครับเพราะว่าผมเหมือน เคยขึ้นไปแล้ว ตอนรอบไหนสักรอบนี่แหละนะครับ มา11หรอนาทีแท็กหนึ่งได้อยู่ โอ้โหคือเกียร์ดูดิ ถ้าผมตีผมก็ไม่น่ารอดนะดูจากเกียร์แล้วอ่ะมีตัวบินอีกต่างหากคือผมต้องเสียกำลังคนไปใส่ตัวบินแล้วก็ทีมภาคพื้นเขาก็แข็งอีก ทีมนี้น่าจะได้อยู่มั้ง ตัวไม่ได้โหดอ่ะ แต่เกียร์ก็เดี๋ยวนี้คือเกียร์แต่ละทีมนี่คือสุดจัดเลย สั่งเบิร์นเอเลนมาก่อนนั่น ผักนี่ ฟิตผักตึงๆ แล้วมีผักสองไงมีทั้งฟิตมีทั้ง เลมอะแค่นั้นแหละ โอ้ เหมือนทรงจะไม่ค่อยดี ให้เขาพัดก่อน ผมกลัวเขาเอามาตะแฮะ มันต้องยัดแล้วอ่ะ ไม่มีอะไรให้เสียแล้ว นั่นไงว่าแล้วอมตะ จะทำได้ไหมนะ แต่ทำไมทีมเขาใส่แค่นี้แต่โอ้โหผมสู้ไม่ได้เลย เดี๋ยวนะทำไมระบบมันรวนเนี่ย เนี่ยผมตีแพ้มาหลายตาติดแล้วเนี่ย มีสล็อตเหรอ โอ้แต่ไม่น่าแพ้แฮะทีมเมื่อกี้ ถึงเกียร์เขาจะโหดก็เถอะ โหแต่ตัวบีสองเนี่ย แต่ทีมเมื่อกี้แบบ แต่สล็อตตัวก็โกงจริงนั่นแหละ ต้องให้ โอ้โห อันนี้ต้องพัดนะ เนี่ยมันชอบอมตะจังหวะถูกอะ บอทอะ เดี๋ยวใช่ไหมเดี๋ยวก็อมตะละ เฮ้ยไม่อมตะด้วยว่ะทีมนี้ บอทมันก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อยู่ๆมันอยากโหดมันก็โหดนะ แบบพัดไปแช่ใช่ไหม อยู่ๆมันก็กดอมตะ ปกติมันไม่ทำไง ดูดิ แต่ไม่มีสล็อตน่าจะได้อยู่มั้ง เออได้อยู่ ถ้าได้ชุดสักชุดนะ ชุดของลาโน่เนี่ย ไม่ธาตุน้ำก็ธาตุไฟนะ เวอร์จัดเลยดีเนี่ย เพราะว่าได้ใส่อัปเกรดธาตุด้วยนะ จริงๆถามว่าเลมตอนนี้ใส่ได้ไหม อัปเกรดธาตุอะใส่ได้นะ แต่ว่าแร่มันจะเยอะนะครับ ผมก็เลยยังไม่ใส่นะ เนี่ยแร่จาก300มันจะกลายเป็น700-800เลยนะ ตอนนี้ผมใส่ลดแร่3จุดอยู่นะครับ โอ้ นี่คือการกด ฮ่าฮ่า เขาอมตะแล้ว ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว เออผมแพ้อีกแล้ว โอ้ จะได้ขึ้นไหมเนี่ย สยองจัด โอ้โห แต่ที่จริงผมว่าไหวนะ แต่น่าเพราะกดออโต้ได้ละมั้ง โอ้ ว่าไหวไง ว่าไหว แต่ไม่ไหวไง คิดว่าไหว แต่ไม่ไหวอ่ะ ภาพ มันก็ไม่ไหว <laughs> เออ ตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่นะว่าจะโอลิเวอร์ขึ้นมาไหม แต่ต้องรอให้รูเดียส9ดาวก่อนแหละ ผมว่านะ ตอนนี้รูเดียสมันยังไม่9ดาวนะ แต่ต้องรอรูเดียส9ดาวบวก3อ่ะ เอามาตายทีสิครับ ไม่เอามาตาผมใช้เลย มันจะโดนพลิกปะเนี่ย อย่าตื่นตระหนกอย่าตกใจมันก็เป็นแบบนี้แหละ เกือบสยอง ได้โดนพลิกได้ทุกทีมเลยอะไรครับเนี่ย ทำไมระบบมันรวนๆไงไม่รู้ ผมว่าผมก็ใส่เกียร์น่าจะดีที่สุดอยู่แล้วนะแบบเนี้ยแต่ว่ามันขาดกระดิ่งเนี่ยแหละ เนี่ยต้องรออัพรูเดียส9ดาว เนี่ยผมอยากได้กระดิ่งอีกสัก4ชิ้นนะ ถ้ามาใส่ให้หมดน่าจะยกระดับทีมมากมากมากเลยนะครับหรือไม่ก็ อยากได้ชิ้นเนี่ยอยากได้6ดาวนะ จะเอามาใส่ให้รูเดียสเลยนะครับแล้วก็จะเอาเกียร์ชิ้นนี้ไปให้เจ๊แสงเหมือนเดิม แต่ว่า เฮ้ยไม่แน่ผมอาจจะเอาไปใส่ให้เจ๊แสงแทนนะเพราะว่ามันได้ลดแร่ไปแล้วไง ผมอาจจะชิ้นนี้ไปใส่ให้เจ๊แสง แล้วก็จะได้ลดแร่2-3จุด น่าสนใจมาเดี๋ยวตัดมาตอนที่ผมมีขนนกพร้อมอีก2ขนเลยละกันนะอีก5นาที <laughs> แล้วก็มาต่อกันนะครับผมเมื่อกี้ผมไปเก็บ quest รายวันด้วยนะ ไปโหตะลีกดันเร็วมากเลยนะครับเนี่ยอันนี้เหลือตั้ง2วันกว่านะครับ ลีกเขาดันเร็วมาก ไป โอ้โห ทีมผมยวบอย่างเร็ว โอ้โห โดนหนักโดนหนักทีมผมโดนหนักแร่ไม่ขึ้นครับ แร่ผมไม่ขึ้นครับล่าสุด โอเคผมพัดกลับเลยแล้วกันนะไม่งกไอเทมนะครับ ไป ใส่คอมโบเซตเคเดียซูเตีย น่าจะชนะแล้วมั้ง ไปไม่งกครับไอเทมมีไว้ใช้ไม่ได้มีไว้โชว์นะครับ ไม่งกแล้วผมไม่งกไง โหแต่ทีมนี้ก็แบบแหบตึง L91 โอ้โห แอบตึง เนี่ยคือแค่มีบาวด็อกนี่คือมันทำให้ทีมแบบคือขนาดเคลียร์ทีมรอบข้างเขาไม่ได้ตึงนะคือแบบตัวรอบข้างเขาแบบ ไม่ได้ตึงนะแต่คือมีบาวด็อกตัวเดียวนี่ทำแบบ ทำเกมตึงได้อะ บาวด็อกตัวเดียว <laughs> เสียวทั้งลีกจริง แต่ว่าตอนนี้ผมมีขนนกต่อเลยแล้วกันนะครับต่อกันนะครับ ที่ตอนแรกก็กะว่าจะเก็บ2คนนะ แต่ว่า ไปมามันน้อยเกินก็เลยเก็บมาจนถึง9เลยนะครับ ขอดูดีๆหน่อยละกัน จริงๆผมว่าไหว <laughs> ผมว่าผมไหว เฮ้ยแต่เกียร์เขาก็แอบโหดอยู่นะ เฮ้ยแต่ผมว่าผมไหวเชื่อปะ ผมว่าผมไหว ผมว่าผมไหว <laughs> ไป ปึ๊ก ผมว่าไหว โอ้ ผมว่าผมไม่ไหวแล้วช็อตเนี้ย โอ้โห ไปไหวไหวอยู่ ผมไม่อยากคิดภาพเลยถ้าเมื่อกี้เขากดอมตะจะเกิดอะไรขึ้น เขากดอมตะช้าไปแล้วเพื่อน เฮ้ย จะฝืนเหรอ รูเดียสฝากด้วย ตึงมากตานี้ แต่ไม่เป็นไร บาวไกรทองผมได้สร้างทัพแล้ว ยิงขี้แตกหมด แถมมีจอแสงด้วย เอามันเข้าไปเพื่อน อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ <laughs> ลุย เฮ้ย มันไหว ไหวจริง แล้วไหวจริง ขออภัยเสียงรบกวนนะทุกคน อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึง อาจจะไม่นิด เพราะผมมาทำข้างนอกนะ โอ้โห ไป กะหรี่ตรงเดี๋ยวนี้คือตึงจัดเลยอ่ะ ตึงมาก เนี่ยคือถ้าบาวยมทูตผมไม่ได้ใส่เกียร์ถึกนะ ผมบอกเลยว่ายับกว่านี้นะ นี่ขนาดใส่เกียร์ถึกแล้วนะ ยังแบบรู้สึกว่าตายง่ายเลยอ่ะ ทำไมผมต้องเป็นคนพัดก่อนตลอดเลยเนี่ย เฮ้ย ยังไม่แช่แล้วกันนะ โอเค ไป ถ้าบาวไกรทองมันได้สร้างทัพมันก็ยิงขี้หดตดหายหมดนะครับ อาจจะได้ยินเสียงกดดังนิดนึงนะขออภัยนะครับ โอ้โห ออโต้ไปเลย มีอะไรจะเปลี่ยนละ เปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วเพื่อน ผมไม่น่ากดโอ้โหน่าจะแช่ตอนพัด โอ้ตึงมาก โอ้ ตึงจริงผมบอกแค่นั้น เดี๋ยวรอรูเดียวผม9ดาวก่อน ได้ลั่นแน่ผมบอกแค่นั้น โอ้โอ้ โอ้ มันไหว ผมไม่งกนะ ลีกเนี่ย เฮ้อผมไม่งก ไอเทพมีไว้ใช้อะไม่ได้มีโชว์ ผมกลัวเขาพีคแค่นั้นแหละ เดี๋ยวคดีพีคแล้วมันจะยุ่ง โอ้โหลีกโคตรดันเลยอะ อันนี้ขนาดแบบว่า วันอะไรเนี่ยวันพฤหัสเองนะ เลยตั้ง2วันนะลีกดันจัดเลยอะ ไปสั่งเบิ้ลเอเลนเสร็จแล้วก็ค่อยสลับ โอ้ ไหวแหละไหวไหว ผมว่าผมไหว ไป ได้ลั่นได้ลั่น เออยิงมันเข้าไปไกลท้องลูกพ่อ มีทั้งเลม มีทั้งฟิต เอาอะไรไปแพ้ หมายถึงเขาอะฝั่งเขาอะเอาอะไรมาแพ้ เฮ้ยผมโดน เอาชิบหายแล้วแล้วผมแช่พลาด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบาวไกลทองอยู่ เชื่อมั่น เชื่อมั่นในไกลทอง แล้วเชื่อมั่นไงเป็นไงไกลทองแบกช็อตเนี้ย ไกลทองยิงไกลทองยิงอยู่ไกลทองยังยิง ไม่มีใครล้วงเขาเขาก็ยิงยับแค่นั้นแหละ ยิงยิงยิงเข้าไป ยิงให้มันแตกกระจาย ปูม โอ้โห นี่ขนาด แต้ม 2,700 แล้วเนี่ย 2,760 แล้วนะ ยังไม่ขึ้นอีกมา3ผมไม่แน่ใจว่าทีนี้ขึ้นหรือยังไง ผมอยากขึ้นไปดูว่า มันขึ้นหรือยังเฉยๆแต่น่าจะ ได้อยู่มั้ง เดี๋ยวเก็บ ขนลุงอีกสักหน่อย แล้วก็เดี๋ยวลองมาไต่ขึ้นอีกรอบนึง <laughs> หลาย part จัดอะ <laughs> ลองโยกอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมได้ลองเอาโอลิเวอร์กลับเข้ามานะ แล้วลองเอาเจสสิก้าออกนะครับ เพราะว่า ผมคิดว่า damage แสงนะผมน่าจะหวังพึ่งจาก บาวไกทองนะครับ หลังจากที่ผมลอง test ดูผมก็ว่า บาวไกทองเนี่ยมันก็พอที่จะแบกได้อยู่นะ damage แสงเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมไปเอาโอลิเวอร์ตัวชนข้างหน้ามาช่วยดีกว่านะ มันก็ได้ช่วยในเรื่องของ การฟื้นฟูพลังชีวิตเนาะแล้วก็สร้างเกราะเลือดแล้วก็บวกกับลดทักษะ 60% ซึ่งจะมีความสามารถในการใช้เพิ่มศัตรูเพิ่มแร่ธาตุของศัตรู 1,000 นะครับ ก็ เหมือนบากิอ่ะ เพิ่มแร่ 1,000 นะครับ ก็กะว่าจะลองเอามา combo ดูนะไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่านะครับ ผมก็ตอนนี้ผมก็จะมีหยุด4ตัวนะครับจุด5วิ4ตัวนะ1 2 3 4ตัวอ่ะแล้วก็โอลิเวอร์กับบากิก็จะเป็นเพิ่มแร่ 1,000 อีก2ตัวนะครับ นี่ก็เป็น combo นะไม่รู้ว่าช่วยได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวลองไป test ดูนะหัวนกก็ยังไม่เลนะ ไป อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง ไปเหมือนเดิมสั่งบากิเบิ้ลไม่ใช่ดิ สั่งไอ้อันนั้นเบิ้ลนะ เอเลน น่าจะดีขึ้นนะผมว่าเพราะว่าอย่างน้อยก็มีเพิ่มหลบเหลี่ยมผมว่าผมชอบนะตัวที่มีเพิ่มหลบอะ ถึงมันจะโดน skill ง่ายเพราะว่าผมใส่เกียร์ห่วยก็เถอะนะครับ ผมไม่ได้ใส่พวกกระเป๋านะ ผมใส่ไปเข็มขัดอมตะเพราะว่า แร่มันค่อนข้างเยอะนะครับมันเป็น9ดาวอะเนาะแร่มันเยอะ เนี่ยผมบอกนะผมไม่งกนะไอเทม นี่รูเดียสยิงทีขี้โหดตัวหายเหมือนกัน รู้สึกมันเล่นง่ายขึ้นนะ เล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ผมรู้สึกส่วนตัวผมนะผมว่ารู้สึกมันเล่นง่ายขึ้นนะ แล้วผมก็พัดมั่ง แล้วผมแช่จังหวะหมอลำ ช็อตเนี่ย บอกเลยเป็นใครก็แพ้ ใช้เมา ฮ่าฮ่า ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่นะว่าผมจะ ที่จริงผมยังไม่ได้ถอดเกียร์ของเจ๊แสงนะ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าผมเนี่ยจะถอดเกียร์เจ๊แสงมาแล้ว เอามาใส่ให้พวก เดี๋ยวนะ อย่าง ตัวของไกลทอง เอ้ยไม่ใช่ดิอย่างตัวของ ฟิตอย่างเงี้ย ผมก็จะเอาเกียร์ไอ ชิ้นเนี้ยมาใส่ได้เนาะ ก็จะเป็นพลังชีวิตต้าน skill ลดแร่อย่างเงี้ย ผมก็มาใช้ได้ คือค่ามันดีกว่านั่นแหละนะ มันได้พลังเลือดด้วยเนาะ แต่ที่จริงค่าก็มันดีกว่า แต่ค่ามันก็จริงๆก็พอๆกันนะ แต่ค่านี้มันสวยกว่าไง ผมก็เลยคิดว่าจะโยกดีไหม หรือว่าไม่โยกดีนะครับ เพราะว่าเผื่อเจ๊แสงผมจะได้โยก เอากลับมาใช้เผื่อที่ใช้ตอนนี้มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยอยากโยกเท่าไหร่นะ แต่ว่าตอนนี้ก็ใช้เป็นแบบนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ ผมไม่รู้แล้วว่า ตอนนี้คือที่จริงก็มีใช้ ที่จริงอยากเอามาใช้หลายๆตัวนะ ลองหลายๆอย่าง เดี๋ยวลองเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ช่วงเนี้ย ช่วงระหว่างการลองไปเรื่อยๆอ่ะ มันต้องลองหลายๆอย่างอะนะ มันไม่ได้แบบว่า เราใช้ตัวโน้นอีกตัวนี้อาจจะดี ใช้ตัวโน้นอีกตัวนี้อาจจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องลองไปหลายๆรอบนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไต่ลีกน่าจะประมาณนี้นะ ผมน่าจะไม่น่าขึ้นมา3ได้นะครับ แต่ว่า <laughs> ตอนแรกอาจจะขึ้นนะ แต่ไม่น่าได้ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะ น่าจะเป็นทางด้านของรูเดียสที่ผมน่าจะทำขึ้น9ดาวนะ คลิปหน้ารอดูได้เลยนะครับ น่าจะวันพรุ่งนี้นะ หรือไม่ก็ น่าจะวันศุกร์อะ แต่ว่าไม่รู้คลิปนี้จะได้ลงเมื่อไหร่นะ <laughs> แต่วันคลิปนี้ว่ามันพฤหัสนะครับ ไม่รู้จะลงเมื่อไหร่เหมือนกัน เดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะอัปเกรดเป็น9ดาวนะ จะรับรูเดียส ก็ภาวนาให้ออกฟื้นพลังแล้วกัน ผมอยากได้ฟื้นพลัง แต่ว่าผมว่าพายุหิมะเนี่ย มันจะดีก็ต่อเมื่อเป็นพวกแบบตัวชนอย่างเงี้ย พวกเอเลนอย่างเงี้ย ผมว่ามันจะเห็นผลชัดเจน เพราะว่ามัน วิ่งผ่านน้ำแข็งมาได้เลยไง วิ่งมาชนได้เลยอะ ถ้าสมมติว่าจะเอาแบบพวกน้ำแข็งนะ อย่างโอลิเวอร์อย่างเงี้ย ก็ได้ แต่ตอนนั้นผมไปรีปะ รู้สึกเสียดายเลย ก็ประมาณนี้ แต่ผมก็ขอไม่เอา ฟื้นฟูแร่ธาตุแล้วกันนะ ผมอยากได้ไม่สองค่านี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รอดูได้เลยนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันตีบวก Ranger นะ ผมก็เตรียมไว้ละ น่าจะตีบวก3เลยมั้ง รอดูอีกที <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ถ้าใครได้ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์หน่อยละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ